เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงารถเก๋งเป็นเหตุอาจารย์วิทยาลัยการอาชีพเสียชีวิต เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือชุดบ่อไร่ ช้างทูนและหนองบอนรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุถนนสายช้างทูนบ่อไร่บริเวณสะพานคลองครีบ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะมิตซูบิชิสีดำ ทพเท่าสอเสือ เก้าเจ็ดสามเจ็ด กทมชนประสานงากับรถเก๋งทะเบียน ห้า กบ หกเก้าสองห้า กทม สีน้ำเงิน ตรวจสอบภายในรถเก๋งสีน้ำเงินพบมีผู้หมดสติอยู่ภายใน อาสาสมัครกู้ภัยจึงเร่งดำเนินการนำออกจากรถและช่วยปั๊มหัวใจ เพราะมีชีพจรเต้นอ่อน พร้อมประสานให้รถโรงพยาบาลบ่อไร่มารับตัวผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุและได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลบ่อไร่ ทราบชื่อคือนายบรรหาร ขุนนวงศ์เป็นข้าราชการครูวิไลอาชีพบ่อไร่ สำหรับรถกระบะมิตซูบิชิสีดำมีสองสามีภรรยาได้รับบาดเจ็บบริเวณขา ของทั้งสองคนกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งฝ่ายสามีที่บาดเจ็บบอกว่ารถเก๋งขับกินเลนมาจึงเกิดการชนกันขึ้น ต่อมาร้อยตำรวจเอกรัตนพลแต้มสระ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบ่อไร่จังหวัดตราดมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่าถนนในช่วงเกิดเหตุมีฝนตกและมีช่วงทางโค้งอาจทำให้ถนนลื่นจนทำให้รถยนต์ทั้งสองคันที่วิ่งอยู่บนถนนเสียหลักชนประสานงากัน จนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว หนุ่มขับรถกระบะเข้าเมืองเพื่อปะยางหลังพบล้อหลังด้านซ้ายมีรอยรั่วแต่ไม่ถึงร้านเจอฝนตกหนักรถหมุนฟาดกับเสาไฟโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้าที่บริเวณถนนสายมุ่งหน้าไปทางอำเภอคลองใหญ่ หน้าสำนักงานเทศบาลท่าพริกเนินทรายตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า สามเจ็ดเจ็ดสอง ตราด จอดอยู่ริมถนนพบความเสียหายกลางลำรถด้านขวา ที่ฟาดกับเสาไฟจนยุบนอกจากนี้ยังพบความเสียหายในการ ชนมีไฟท้ายแตกหลุดออกมาใกล้กันพบเสาไฟฟ้าส่องสว่าง โค่นล้มลงมา และไฟตกลงเกิดความเสียหายส่วนคนขับคือนายสิทธิชัย เบ็ดแก้วที่ไม่ได้รับความบาดเจ็บแต่อย่างใด นายสิทธิชัยบอกว่า ตนจะขับรถออกจากบ้านจากทุ่งกระดัดเพื่อเข้าตัวเมืองนำรถไปปะยางหลังพบล้อหลังด้านซ้ายมีรอยรั่วแต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีฝนฟ้าคะนอง อย่างหนักจนเกิดมีการฟาดและไปชนกับเสาไฟฟ้า นายสิทธิชัยได้รอเจ้าที่ตำรวจมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมแจ้งบริษัทประกันภัยมาดำเนินการต่อไป หนุ่มขับรถกระบะเข้าเมืองเพื่อปะยางหลังพบล้อหลังด้านซ้ายมีรอยรั่วแต่ไม่ถึงร้านเจอฝนตกหนักรถหมุนฟาดกับเสาไฟโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้าที่บริเวณถนนสายมุ่งหน้าไปทางอำเภอคลองใหญ่ หน้าสำนักงานเทศบาลท่าพริกเนินทรายตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะสีขาวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า สามเจ็ดเจ็ดสอง ตราดจอดอยู่ริมถนนพบความเสียหายกลางลำรถด้านขวา ที่ฟาดกับเสาไฟจนยุบนอกจากนี้ยังพบความเสียหายในการ ชนมีไฟท้ายแตกหลุดออกมาใกล้กันพบเสาไฟฟ้าส่องสว่าง โค่นล้มลงมา และไฟตกลงเกิดความเสียหายส่วนคนขับคือนายสิทธิชัย เบ็ดแก้วที่ไม่ได้รับความบาดเจ็บแต่อย่างใด นายสิทธิชัยบอกว่า ตนจะขับรถออกจากบ้านจากทุ่งกระดัดเพื่อเข้าตัวเมืองนำรถไปปะยางหลังพบล้อหลังด้านซ้ายมีรอยรั่วแต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีฝนฟ้าคะนอง อย่างหนักจนเกิดมีการฟาดและไปชนกับเสาไฟฟ้า นายสิทธิชัยได้รอเจ้าที่ตำรวจมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมแจ้งบริษัทประกันภัยมาดำเนินการต่อไป
ระวังนะ คนไปวัดจะตกนรกคนตกปลาเขาจะไปสวรรค์กันแล้วนะเว้ย เราก็มานั่งนึกทำไมคนตกปลาไปสวรรค์ทำไมคนไปวัดตกนรกอาตมาก็นั่งนึกไปนึกมาอ๋อ เป็นไปได้ไหมอะ ที่คนไปวัดใส่ชุดขาวนั่งพนมมือไหว้พระ กำลังไหว้พระแต่งตัวสวย สายตาก็ชำเลืองมองให้คนตกปลาอยู่ข้างวัด ขออภัยนะนึกในใจ วันพระวันเจ้าก็ไม่มีเว้นนะพวกมึงอะ ไปตกปลาเบ็ดมาเกี่ยวนายยักษ์เขาเหงือกฉีกปากแหกอยู่นั่นนะไอ้พวกมึงไอ้คนชั่วไอ้เลวไอ้ชั่วกูเนี่ยดีกว่ามึงเยอะคนเข้าวัดเข้าวา กูสวดมนต์ทุกวัน พวกมึงไอ้เลวไอ้ชั่ว ส่วนคนที่ตกปลาข้างวัดตกปลาไปก็ชำเลืองตามองคนที่อยู่ในวัด ขอโทษนะครับผมไม่มีอะไรจะกินจริงๆแม่ก็หิวน้องก็หิวพ่อก็ป่วยไม่รู้จะทำอะไรกินจริงๆวันพระอยากจะหยุดสักวันก็หยุดไม่ได้แม่บอกว่าเฮ้ยกูไม่มีอะไรในไส้เลยนะมึงนะกระเพาะกูก็ยังย่อยอยู่เนี่ยกระเพาะไม่หยุดย่อยลูกหยุดหาของมาให้แม่กินไม่ได้นะลูกขอโทษนะครับแม่ผมไม่มีอะไรกินจริงๆจำเป็นต้องทำนะครับขอโทษขอสาธุกับทุกคนที่ สวดมนต์อยู่ในวัดนะครับสาธุสาธุ นี่กูได้ตัวหนึ่งแล้ว เชื่อเลยว่าถ้าคนสองคนตายพร้อมกันโยมเชื่อไหมว่าคนอยู่ในวัดเนี่ยตกนรก เชื่อไหมว่าคนตกปลาแล้วจะไปสวรรค์ เชื่อ
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าถ้าฆ่าสัตว์ก็เป็นบาปไปวัดสำรวมกายวาจาก็เป็นบุญแต่ก็ต้องไม่ลืมอีกคำหนึ่งที่ว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ กำลังฆ่าสัตว์เป็นบาปต้องได้รับผลบาปแน่ๆอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ว่าจิตใจดีงามส่วนคนที่ไปวัดสำรวมกายวาจาก็ดีแต่จิตใจไม่ดีงามเลยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าสวรรค์ในอกนรกในใจก็มีอยู่จริงๆเป็นไปได้ก็ให้เป็นสวรรค์ทั้งภายในภายนอกด้วยก็จะดี